สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ มาพบกับช่อง นายน้อยนานาสาระอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันอาทิตย์ละครั้ง ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2566 นะครับ ท้องฟ้าก็ มีเมฆมากนะครับ อากาศก็เย็นๆสบายๆนะครับ ทางภาคอีสาน ไม่ทราบว่าที่บ้านเพื่อนๆ จังหวัดเพื่อนๆอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดต บอนสีให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ตู้ใหม่ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กำลัง จัดตู้ นะครับ เอาบอนสีลงตู้นะครับ บอนสีหน้าหนาวเราก็ โตช้าหน่อยนะครับ โตช้าหน่อย ก็ นะครับ อันนี้ก็ เป็นบอนสีหลวงรากนะครับ ก็เอาเข้าในตู้ไว้ก่อนนะครับ เขาจะได้ตู้เร็วๆนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับ หลายๆตัวนะครับ หลายตัวก็ เอาเข้าตู้ ทยอยเข้าตู้นะครับ อันนี้ก็ New Wave นะครับ New Wave ก็ เข้าตู้ไว้ นะครับ อันนี้ก็มณีล้อมเพชรนะครับ นี่ก็ สีแดง สีชมพูนะครับออกชมพูชมพูสวยนะครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ อัปสรสวรรค์นะครับ อัปสรสวรรค์ ไปดูอีกตู้หนึ่งนะครับตู้หนึ่ง สมาชิกก็เริ่มแออัดกันแล้วนะครับ สมาชิกก็เริ่มแออัดกันแล้วนะครับ หลายๆต้นนะครับ นพเก้านะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ หลายๆต้นนะครับ นี่ก็สิริพรนะครับบอนสีสิริพร หลายๆต้นนะครับเพื่อนๆ ก็ยังโอเคนะครับ อยู่ในตู้นะครับ อยู่ในตู้ นะครับ แต่วันนี้นะครับ จะ เอาไปเปลี่ยนกระถางสักหน่อยนะครับ จะเอาตัว ศิลาเพชรนะครับผมเพื่อนๆดูครับ สวยจริงๆนะครับศิลาเพชร หามาสะสมกันได้นะครับ เอาศิลาเพชร ไป จะเปลี่ยนกระถาง ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ สมาชิกน้องๆก็เริ่มจะแออัด แล้วเดี๋ยวจะได้ย้ายตู้ นะครับแล้วก็ เอาบอนสีตับเดือนนะครับ บอนสีกรกฎาคมนะครับไปเปลี่ยนตู้นะครับ โทษครับ ไปเปลี่ยนกระถางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตู้ด้วยนั่นแหละครับ มาครับเพื่อนๆเรามาเปลี่ยนกระถาง ศิลาเพชรกับ กรกฎาคมกันนะครับ กระถางที่เตรียมไว้ก็ เป็นกระถาง 5.5 นิ้วนะครับเพื่อนๆอัพไซส์ขึ้นกระถางเดิม กระถาง4 นิ้วนะครับ ใบก้ามปูใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านิดหน่อยนะครับ วันหยุดก็ ถ้าไม่ได้ไปไหนเราก็มา ดูแลบอนสีของเราเปลี่ยนกระถางบอนสีของเรานะครับ ถ้าเป็นบอนสี เป็นบอนสีโบราณหรือบางชนิดเขาก็จะอยู่นอกตู้ได้นะครับ ถ้าบอนสี ตัวใหม่ๆนะครับที่ยังไม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเขาก็ หน้าหนาวก็ต้องอยู่ในตู้นะครับเพื่อนๆ ใบก้ามปู จะใช้ใบก้ามปูล้วนหรือผสมดินก็ได้นะครับ ก็ โทษทีครับ สายไมโครโฟนค่อนข้างที่จะ เกะกะไปนิดนึง ก็ เตรียมดินแล้วก็เอาบอนสีออกจากกระถางเลยนะครับบอนสีออกจากกระถางเลย นะครับ ราก เขา ทะลุแล้วนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ออกจากกระถาง นะครับ ใส่ในกระถาง นะครับ แล้วก็ วัสดุ ที่ใช้ในการปลูกของเราก็ จะเป็นใบก้ามปูเป็นหลักเลยนะครับเพื่อนๆ ใบก้ามปูแล้วก็ หาเก็บได้ ทั่วๆไปนะครับ ต้อง ให้ ตากแดด ให้แห้งนะครับให้แห้ง วิธีการ หมักใบก้ามปูยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ ไปดูคลิปที่ผ่านๆมานะครับว่าทำยังไง ก็ไม่ยากนะครับ กดนิดหน่อยไม่ต้องกด เสร็จนะครับ เรียบร้อย ไปหนึ่ง ต่อไปอันที่สอง ศิลาเพชร ศิลาเพชรนะครับ ศิลาเพชร ศิลาเพชร เปลี่ยนกระถาง ให้ใหญ่ขึ้นเขาก็จะได้ โต เร็วๆนะครับเพื่อนๆ ก็ มีเวลา เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มีเวลาได้ อัปเดต อะไรต่างๆบอนสีบ้างเรื่องราวต่างๆบ้างให้เพื่อนๆได้ชม นะครับ อาทิตย์ละ คลิป2คลิปนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆ <laughs> ครับ ก็ ใครที่ชอบ ต้นไม้บอนสี นะครับ ก็จะมีคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนการท่องเที่ยวหรือเรื่องราวอะไรต่างๆก็นานๆจะมี ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็เอาเข้าตู้ นะครับ เข้าตู้ ก็เรียบร้อยครับสำหรับ การเปลี่ยนกระถางบอนสีนะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ ช่วยติดตาม และขอบคุณ ทุกการติดตามทุกกำลังใจที่ ยังติดตามช่องอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ